ตอนนี้โชว์แมนชิพครับ ดับเบิลยู Farm กำลัง จัดท่าให้เจ้า Midnight ครั้งแรกนะครับนี่
อยากอยาก
ครั้งแรกที่ Midnight เจอไม้ ไม้โชว์แมนนะ ไม้โชว์สติ๊ก นี่แม่ก็ชอบไม้ครับ
ยังไม่ยอมครับ
ตอนนี้ยังไม่ยอม
เดี๋ยวถอยหน่อย
ยาวถอยยาวเยี่ยม
เออจะเป็น background
อ่าแม่ชอบมาก วันนี้เราผสม วัวลูกผสม แต่ใช้พ่อพันธุ์นอกนะครับ ใช้ พี แปดสองเจ็ดเก้า ทับ ทับเจ็ดเนาะ ทับเจ็ดนะครับนี่ครับ เมย่า เป็นวัวสาวครับเป็นสัตว์รอบที่สองตรงรอบเป๊ะ วันนี้จัดสามีให้เลยสองเจ็ดเก้าทับเจ็ด ครับ หวังจะเอาความยาว ความสูง แล้วก็กระดูก ดูซิว่าจะได้ดังที่จินตนาการหรือไม่ กลับมาดู Midnight ครับ อันนี้ อายุสี่เดือนกับ สิบสี่วันครับวันนี้
ถ่ายรูปได้เลยครับ
สี่เดือนสิบสี่วัน สี่เดือนสิบสี่วันนะครับ
เอ้า ไม่ฝึกสมาธิทันบอก
น่าจะทันเมื่อกี้
ใช่ผมแล้วล่ะ
โอเคครับขออนุญาตปิดคลิปครับ